คุณสุวรรณนี่ก็ เป็นศิษย์วัดที่มาจากบริษัทสมิธนะพา บ้านงานมาทุกครั้งแล้วมาช่วยงานทั้งครอบครัว
ฝ่ายธุรการ
ดีมาก
ฝ่ายธุรการ น้ำไม่ไหลไฟดับ บอกได้ ก๊อกไหนเสียเปลี่ยนให้หมด
หนึ่งทดสอบหนึ่งสองสามกราบนมัสการพระอาจารย์สุชาติแล้วก็พระคุณเจ้า แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะผมถือว่า ทุกท่านนี่ถือว่ามีบุญมาก นะ ที่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นที่วัดนี้หรือที่ไหนก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่า คนที่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ก็ถือว่ามีบุญแล้ว นะแต่มีหลายๆท่านที่โชคดีกว่านั้นมีบุญมากกว่านั้นคือมาหลายครั้งแล้วเท่าที่ผมมองหน้านะฮะ พิมพ์หลายๆท่านที่มองหน้าก็รู้เลยมาทุกครั้ง นะฮะน่าอนุโมทนาสาธุอย่างยิ่งเนี่ย คือ ผมเป็นคนสุดท้าย ผมเป็นคนสุดท้าย ไม่ปกติเวลา
ได้ได้ ให้
เวลา
ให้เป็นคนสุดท้ายกันแล้วกัน อ่ะ
จะได้มีเวลายืดคือปกติที่ศาลายาวผมก็จะเป็นคนพูดอยู่บ้างประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องวัดเรื่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็หลายๆท่านมาถ้าเกิดมาที่วัดป่าเจริญราษฎร์โดยเฉพาะมาวันอาทิตย์ก็มักจะเจอผมเจอภรรยาผม เจอลูกสาวลูกชายเจอแม่ยายเจอ พี่เมียน้องเมียมากันหมด ถ้ามีโอกาสมามากันหมดนะอันนี้ก็อยากจะเอ่อบางคนก็ถามว่าทำไมเนี่ย เขาบอกว่าคนที่มาวัดมักจะมีทุกข์ ใช่ไหม อกหักรักคุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดหวังมีแต่ทุกข์อ่ะคนที่มาวัดมาทุกข์ นะผมเองก็เคยโดนถามเหมือนกันเฮ้ยทำไมช่วงนี้ เพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยทำไมเองเข้าวัดบ่อยวะ เมียมีกิ๊กก็บอก คุยเล่นคุยเล่นกันนะฮะ ก็คือต้องมีทุกข์อ่ะถ้าพูดถึงคนเข้าวัดคือมีทุกข์นะแต่แต่โดยความเป็นจริงนะพอผมมาได้เริ่มเข้ามาที่วัดป่าครั้งแรกคือปีห้าสิบดูที่พัดลมได้นะที่พัดลมจะเขียนไว้บริษัทสมิธอิเล็กทรอนิกส์มาถวายพร้อมๆกับตอนพิธีหล่อพระทั้งสาม ซึ่งบริษัทสมิธอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นเจ้าภาพ ใหญ่ นะแต่ก็มีมีญาติญาติธรรมมาร่วมหล่อกันเยอะนะเข้ามาที่วัดป่าครั้งแรกก็คือตอนนั้นก็ยังโล่งๆอุโบสถอะไรก็ยังไม่มียัง โล่งๆมากๆเลยนะฮะ ปกติผมเป็นคนกินเหล้า เบียร์นี่อย่างน้อยวันละสองขวด ประมาณยี่สิบปี แม้แต่วันที่มาหล่อพระช่วงนั้นผมก็ยังไม่เลิกนะยังกินอยู่ตลอดบุหรี่นี่วันนึงไม่ต่ำกว่าหนึ่งซอง ก่อนที่จะมาเข้าวัดนะฮะ ตกปลาบ้านผมอยู่ติดคลองแสนแสบ จะตกปลาหมอนี่เอาเหยื่ออะไรนี่มาถามผมได้ จะตกปลาสลาดนะอยากได้แบบไอ้โม่งตัวต่อตัวหมายถึงเหยื่อเหยื่อตัวโม่งฮะลูกแมงปอ นะเกี่ยวสองตัวได้ปลาสลาดตัวนึง นะจะตกปลาช่อนยาวแบบไหนผม ผมเคยเฝ้าเฝ้าตกปลากรายที่วัดนครอินทร์ก็บาปนะใกล้ๆวัดแต่ปลากรายมันขึ้นตัวใหญ่มาก นะพูดง่ายคือการตกปลานี่เป็นชีวิตจิตใจของผม ถ้าศีลห้านี่ขาดไปกี่ข้อแล้วนะ ตกปลาก็ฆ่าสัตว์ใช่ไหม นะ สุราก็ ศีลห้าเหลืออยู่ไม่กี่ข้ออยู่สองสามข้อนั่นเองนะ นี่คือ พอหลังจากวันที่มาที่วัดป่าเจริญราษฎร์ปุ๊บ ก็ได้เห็น ฝรั่งช่วงนั้นฝรั่งเยอะนะฮะ มากันเยอะมากแล้วเห็นฝรั่งก็ตั้งใจปฏิบัติเห็นแล้วทึ่ง คือแน่ๆว่าเราเห็นฝรั่งเราก็คิดว่าเขาเป็นพุทธใช่ไหมจะไม่ใช่คนใช่ไหมจะไม่ใช่ไม่ใช่พุทธน่าจะคริสต์มากกว่าแต่เห็นเขาปฏิบัติเขาตั้งใจกันมาก ก็เลยงงเอ้ยเราคนไทยแท้ๆ พี่ชายผมก็บวชยี่สิบเจ็ดพรรษานะตอนนี้ก็ยังบวชอยู่ที่วัดปากน้ำนะก็ พอเห็นปุ๊บแสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีมั่ง ดีบ้าง นะ ก็เลยเริ่มเข้าวัดแต่ก่อนคือเข้าวัดคือไปส่ง แม่ยายไปส่งแฟน ปากประตูเข้าวัดแล้วเราก็กลับบ้าน พอช่วง ถวาย ทำทานเสร็จปุ๊บก็ นัดกันกี่โมง ก็ไปรับคือผมไม่ได้เข้าวัดจริงๆนะพอเข้าไปแล้วมันก็รู้สึกว่า รับศีลเสร็จปั๊บออกมาก็ซื้อปลาที่ตลาดสด เดี๋ยวมื้อเย็นก็ต้มยำแล้วเดี๋ยววงเหล้าวงเหล้าคือมันกลายเป็นเหมือนกับปาก ท่องสวดมนต์รับศีลก็เป็นแค่ปาก นะแต่พอมาที่นี่ปุ๊บปุ๊บมีความรู้สึกอืม มีอะไรที่ที่น่าสนใจนะแต่หลังจากปีที่หล่อพระเสร็จปั๊บผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ก็ยังยังไม่ได้ปรับปรุงตัวเท่าไหร่จนกระทั่งมีโครงการพัฒนาจิตเพื่อพ่อรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สองไล่มาเรื่อยๆ นะผมเองก็กะจะมารุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นแรกๆเหมือนกัน แต่ใจมันยังไม่ได้บุหรี่ก็ยังดูดเหล้าก็ยังกินปลาก็ยังรู้สึกว่า <laughs> แต่ผมมีเบ็ดฝรั่งอยู่สองสามคันนะตอนนี้ยังทิ้งไว้อยู่คือไม่ได้ให้ใครก็ยังเก็บไว้เบ็ดฝรั่งเบ็ดที่แบบเนี่ย ก็เลยพอมาที่นี่ปุ๊บแฟนผมก็มาปฏิบัติธรรมรุ่นที่สาม ก็มองหน้ากัน ไปไหมพอมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็รู้แล้วก็ไปแล้วเขาเขาเขากลับไปก็เอาซีดีของหลวงพ่อนี่ฮะพวกซีดีพวกหนังสือก็ขอยืมอ่านยืมอ่านปุ๊บลองฟัง ฟังแรกๆก็ รู้สึก ไม่ทราบจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ผมมีความรู้สึกฟังเสียงที่หลวงพ่อแสดงธรรมหรือเวลามีความรู้สึกว่ามันเข้า มันมันมันมีอำนาจอ่ะ มีอำนาจแล้วก็เวลาที่ท่านพูดนะเหมือนกับพูดกับเรา ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือแม้แต่พระอาจารย์สุชาติก็เหมือนกันที่พูดเหมือนกับมันก็พูดกับเราตรงๆคนเดียว มุกเมื่อคืนจริงๆที่ผมไม่ค่อยมาขึ้นมาปฏิบัติคือผมอยู่ที่ห้องที่กุฏอ่ะ นะวิปัสสนาที่หลวงพ่อบอกนะไอ้ตัวนอนหนูตัวสุดท้ายมันไม่ใช่นา นะมันวิปัสสนึก วิปัสสนอนแล้วก็วิปัสสอื่นๆที่ไม่ใช่วิปัสสนาก็อยู่ในห้องนั่งๆมันท้อเหนื่อยเบื่อ แล้วของผมเองคือทำงานแล้วช่วงก่อนที่จะมาผมก็เจ็บหัวไหล่ พอมานั่งปุ๊บ ตอนเดินธรรมดาไม่เจ็บแต่พอนั่งปุ๊บก้นถึงอาสนะเมื่อไหร่เมื่อนั้นโอ้โหเหมือนกับแขนจะหลุด แล้วก็ทนต่อไปไม่ได้ตลอด นะทนต่อไปไม่ได้จนมากระทั่ง มาเรียนถามหลวงพ่อได้มีโอกาสเข้าไปข้างหลังก็ไปถามหลวงพ่อบอกเดินไม่ได้นั่งไม่ได้เลยหลวงพ่อบอกให้เดินมากหน่อย ทีนี้ก็เลยเดินอย่างเดียวในห้องนะนี่คือเป็นที่มาพอแฟนผมปฏิบัติรุ่นที่สามผมก็มารุ่นที่สี่ หลังจากนั้นผมก็ อ่านหนังสือ อ่านกฎระเบียบ ดื่มเหล้าไม่ได้แน่ๆเพราะศีลแปดใช่ไหม ดูดบุหรี่ห้ามดูด มีกฎในมีกฎระเบียบด้วยห้ามดูดนะ ฆ่าสัตว์ก็เหมือนกันในวัดคงมามาตกปลาตกอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราชอบชอบเลิกหมดสามอย่างผมก็เลยเลิกบุหรี่ช่วงนั้นเลิกเหล้าเลิกประมาณสองสองอาทิตย์เตรียมตัวก่อนที่จะมาปฏิบัติพอมาปฏิบัติปุ๊บก็ ตั้งใจคือไปที่ไหนมันก็ อันนี้เรียนให้ทราบบางคนเพิ่งเพิ่งเคยมาถ้าเกิดมาสมัยแรก ห้องน้ำผู้หญิงมีห้าห้องนะฮะ แล้วเป็นร้อยนะฮะผู้ปฏิบัติที่เป็นร้อยยืนเข้าแถวกันแล้วยุงวัดป่ารู้จักใช่ไหมยุงวัดป่า ลองลองถ้าใครใครไม่รู้จักนี่มาค่ำๆแล้วกางมุ้ง กางมุ้งเนี่ยฮะแล้วลงเข้าไปอยู่ เคยผมเคยเห็นนะมันดำมืดไปหมด นั่นนะไปยืนเข้าแถวห้องน้ำ ก็เลยมาไปที่ไหนมันก็ไม่สัปปายะที่ที่เมื่อกี้บอกว่าอยากให้สบายมีความสบายอะไรคือ ภาษาธรรมะเรียกว่าสัปปายะเป็นที่สัปปายะเพราะฉะนั้นผมก็เลยปวารณาในส่วนส่วนตัวนะไม่ได้ปวารณาไม่ได้สาบานอะไรกับใครนะมันแต่มาโทษว่าผมผิดคำสาบานไม่ได้เพียงแต่ปวารณาและตั้งใจว่า ถ้ายังมีเวลายังมีโอกาสเนื่องจากที่วัดป่าเนี่ยทำให้ผมสามารถเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ แล้วเลิกคิดฆ่าสัตว์ เป็นชีวิตจิตใจตอนนั้นนะก็ผมก็เลยคิดว่า จากนี้ไปคือจะทำให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่สัปปายะ ต่อผู้ปฏิบัติ ทุกๆท่านที่เข้ามาที่วัดนะหลังจากนั้นผมก็เลยเข้ามาที่วัด อยู่แทบจะทุกอาทิตย์นะแค่นั้นไม่พอนะฮะก็มีเพื่อนๆอย่างที่บอกไว้ที่คุณแม่น้องบอกที่บริษัทสมิธอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าของกับทางผู้จัดการด้วยคือ นะมีรถรับส่งให้จากบริษัทมานี่นะ รถส่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้วันนี้บ่ายๆรถก็จะรับกลับ นะนอกจากรถรับส่งแล้วเนี่ยมีเสื้อให้ยืมเจ็ดชุด แต่ขอแปดก็ให้ คือให้ให้ให้ยืมชุดด้วย นะมีรถรับส่งให้ยืมชุดไม่ถือเป็นวันขาดวันลา นี่ที่บริษัทนะฮะก็คือหลังจากที่มีโครงการพัฒนาจิตพ่อก็ ก็เลย พนักงานก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่เยอะนะในอีกส่วนหนึ่งพอเขาปฏิบัติเสร็จเขากลับไป ไปเผยแพร่ ไปบอกต่อไปพูดคุยซึ่งบางครั้งผมเองก็จะเรียกประชุม น้องๆที่มาปฏิบัติแล้วผมอยู่ที่ที่บริษัทผมก็จะเรียกประชุมก่อนคือหลังจากเดินแผ่เมตตา รอบโรงงานแล้วก็ผมก็จะเรียกคุย สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะบอกก็คือเพราะเรามีการปิดวาจา ใช่ไหมวันนี้เพิ่งเปิดใช่ไหมเป็นไงบ้างเมื่อเช้าเปิดแล้วรู้สึก เหมือนกับระเบิดป่ะ เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นพอไปคุยปุ๊บคนเราก็จะคุยจะพูดเราสังเกตดูได้เลยผมสังเกตดูได้หลายๆคนเนี่ยลูกน้องที่มาทำพอปิดวาจาเนี่ยจะได้อะไรเยอะถ้าเราปิดจริงๆแต่มีบางคนก็คือปิดไม่จริง ก็คือยังเป็นส่งภาษามือ บางคนเหมือนกับคนใบ้จริงๆนะผมยังเคยได้ยินคนเดินเข้ามาเฮ้ยที่นี่เขารับคนใบ้ปฏิบัติธรรมด้วย ก็คือไปแสดงท่าทางเหมือนกับนึกนึกออกไหมคนใบ้ เรามองเรายังรู้สึกเลยโอ้โหใช่นะ ผม สงสัยชาติก่อนต้องเป็นใบ้มาก่อนแน่ๆแต่โดยความเป็นจริงผมก็จะบอกกับน้องๆมาคือปิดก็ปิดให้สนิทไม่สื่อสารแต่พอมาปฏิบัติจริงๆเนี่ย จนถึงวันนี้ผมยังบอก การปฏิบัติธรรมนี่ไม่ง่ายนะง่ายไหม นรกชัดๆเนี่ย ผมก็มานึกถึงคำหลวงพ่ออีกหลวงพ่อบอก วิปัสสนาเนี่ยเป็นวิชาหนีนรก แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เห็นนรกเราก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหน ใช่ไหมฮะอันนี้ที่ผมเคยได้ยินจากหลวงพ่อแล้วผมก็จำไว้ผมเป็นนักศึกษาครูพักรักจำผมเดินอยู่รอบๆนะที่หลวงพ่อเทศที่พระอาจารย์สุชาติเทศผมก็อยู่รอบๆบางทีก็อยู่ที่ฟังตลอดเป็นลักษณะครูพักรักจำแล้วก็เก็บพวกนี้มาสำหรับในการที่จะถ่ายทอดให้กับน้องๆให้กับพนักงานแล้วก็มีโอกาสที่ศาลายาผมก็จะพูดเรื่องเหล่านี้เพราะอย่างน้อยก็คืออยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านหนึ่ง หลังจากนี้ไปแล้วมื้อเย็นนี้ก็เผาๆหลังจากที่ไม่ได้กินมาเจ็ดวันใช่ไหมมีบางคนนัดไว้แล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น มีบางคนนัดไว้แล้วเย็นนี้จะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะเตือนอันนึงก็คือ วันนี้เรายังไม่หิวหรอกตอนเย็นเพราะเรายังเคยชินอยู่กับการหมดมื้อเย็นแต่โดยความเป็นจริงมื้อเย็นนี่เป็นเป็นมื้อที่ไร้สาระใช่ไหมฮะ ต้องถามหาพวกก่อน จริงมื้อเย็นนั่นคือเขาบอกเป็นมื้อที่สะสมพิษ คือเรากินไปแล้วมันไม่ได้ไปใช้พลังงานมันจะสะสมอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นงดได้งดดี ถ้างดไม่ได้ให้น้อยลงดี นะอันนี้ก็ผมจะแนะนำนะเพราะว่าบางคนวันนี้หนักปุ๊บมันเหมือนกับเหมือนกับคนที่ออกจากคุกอ่ะ นึกนึกออกไหมฮะคนที่ออกจากคุกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาเขารู้สึกว่ากูอิสระแล้วโว้ย อีกไม่เท่าไหร่เขาจะกลับไปอีก ก็คือเขามีความรู้สึกว่ามาข้างนอกปุ๊บเขาจะเป็นอิสระเขาจะทำอะไรก็ได้คือ สิ่งที่กระตุ้นเขาตอนอยู่ในคุกมันไม่ใช่ไม่ได้ช่วยเขาผมไม่อยากให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีความรู้สึกอย่างนั้นว่าวันนี้กูอิสระแล้ว แล้วก็คือไปเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราก็จะไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นวันแรกเลยคือเรื่องมื้อเย็นนี้ก็เผาๆงดได้งดแล้วก็ทำให้ยาวที่สุดอันนี้หนึ่งนี่สองศีล ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนผิดศีล ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ นะแต่อาจจะเป็นศีลที่ผิดที่ไม่ไม่ไม่หนักคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆโดยเฉพาะเรื่องยุง เรื่องมด นะ ตอนเข้ามาปฏิบัติธรรมมาเห็นเห็นยุงกระโดดยุงวัดป่านี่แปลกนะบินบินไม่ได้แล้วกระโดด กระโดดแล้วเลือดมันหยดตรงก้นมันเนี่ยคือมันมันมันอิ่มจนกระทั่งมันบินไม่ได้ แล้วมีบางคนก็คือ ไปเหยียบไปอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้ก็คงยังไม่ผิดศีลนะไม่ตั้งใจนะอันนี้ก็ฝากไว้ก็คือถ้ารักษาศีลต่อได้ นะเพราะหลังจากนี้เราก็คงจะรับศีลห้า ก็รักษาต่อนะอันนี้สามก็คือเรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับอันนี้คือจากที่ผมมานี่ผมยอมรับจริงๆว่าครั้งนี้ผมปฏิบัติไม่ได้เลย มีแค่ไม่กี่บัลลังก์นั้นที่พอจะได้เป็นชั่วโมง ที่เหลือคือปวดมัน นรกแท้ๆที่บอก <laughs> ได้เห็นนรกจริงๆคือ แล้วทุกครั้งที่เห็นตรงนั้นผมจะนึกถึงผมเป็นคนโชคดีอย่างนึง มีญาติที่ใกล้ตายได้เห็นญาติตอนลมหายใจสุดท้ายไม่ทราบว่าใครๆเคยเห็นบ้างไหมผมเห็นได้สี่ห้าคน ที่เป็นญาติผมที่ลมหายใจสุดท้ายเห็นชีพจรเนี่ยเคยเห็นไหม ที่ในหนังที่ตอนกำลังจะ ตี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  อันนี้คืออาผมคนหนึ่ง นะแล้วเพิ่งล่าสุดนี้คือพ่อผม พ่อผมเพิ่งเสียไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะก่อนเสียก็ได้มาพึ่งใบบุญของหลวงพ่อขอเมตตาก็มาปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็มาขอยาหลวงพ่อด้วย นะ ตอนปฏิบัติตอนนี้มันจะนึกถึงพ่อผมถูกมัดมือ มัดมือสองข้างมัดเท้าสองข้าง เพราะมีสายยางใส่ ต้องใส่ทางจมูกด้วยทางปากด้วย ช่วงแรกๆแกก็ยังไม่ได้ปรับปรับตัวอะไรเท่าไหร่แกก็จะจะดึงออกจนกระทั่งพยาบาลต้องมาผูกมือไว้แล้วก็ดึงดึง นะพอผมเข้าไปเห็นปุ๊บ ก็เลยบอกแก เรียกป้าป้ากำหนด กำหนดไว้นะ แค่นี้พอบอกแค่ว่ากำหนดเนี่ยแกก็ปล่อยมือ พอปล่อยมือปุ๊บสักประเดี๋ยวพยายามพยาบาลก็เดินมา ลูกจะอยู่ตลอดไหมคะพยานพยาบาลถามผมผมก็อยู่ตลอดครับอยู่ ถ้าอยู่ตลอดก็ปลดผ้าได้ ให้แกะผ้าได้ถ้าอยู่ตลอดนะถ้าไม่อยู่ตลอดให้ผูก ผมก็เลยผมไม่อยากเห็นภาพที่ถูกถูก ถูกมัดนะ ก็เลยแกะออก ทั้งมือทั้งเท้าไม่อยากเหมือนกับถ้าเหมือนกับโรงฆ่าสัตว์ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะถ้าเรามองกันนะ ก็แกะออกแกะออกแล้วผมก็นั่ง พอเห็นพ่อผมมือขยับปุ๊บผมก็จับ ป้ากำหนดกำหนดรู้กันว่าคือถ้าเกิดคนในปฏิคนที่เคยปฏิบัติเขาบอกว่ากำหนด อย่างที่พระอาจารย์สุชาติบอกกำหนดกำหนดไว้พอบอกแค่กำหนดแกจะนิ่ง ก็นิ่งแล้วก็หยุด แล้วก็กระซิบกับหูบอก ทำใจดีๆไว้ พยายามเพราะวันนั้นหมอได้บอกผมแล้ววันที่ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลกลาง หมอได้บอกแล้วว่าไม่น่าเกินวันนี้ หมายถึงวันที่ไปอะนะไปวันถึงเช้าวันอาทิตย์ไม่น่าเกินวันอาทิตย์วันเนี้ย เนี่ย เราก็เตรียมแล้วน้องผมติดต่อโรงผมติดต่อวัด น้องสาวอีกคนติดต่อคือเตรียมเตรียมไว้หมดเลยว่าวันอาทิตย์วันนั้น ไปมาปาฏิหาริย์เกิดขึ้น วันนั้นผมก็โทรขอเมตตาหลวงพ่อมีหลวงพ่อเข้าเข้ากุฏิกรรมฐานมั้งฮะ บอกขอให้พ้นกฐินก่อน ถ้าจะไปขอให้พ้นกฐินก่อนถ้าเกิดถ้าเกิดไปตอนเนี้ยผมไม่มีโอกาสที่จะมาช่วยงานวัดเลยในช่วงกฐิน นะสุดท้ายคือ พอช่วงเย็นๆปุ๊บพ่อผมเริ่มกระดุกกระดิกเริ่มขยับตัว เริ่มรู้สึกพูดง่ายพูดอะไรก็ตอบสนองเสร็จตอบสนองก็เลยบอกเขาเนี่ย น่าจะเป็น บุญบารมีอย่างหนึ่งที่ ที่น่าจะช่วยยืดอายุ พ่อผมไปจนกระทั่งพอผมบอกกับหลวงพ่อหลวงพ่ออืมหลวงพ่อไม่ได้รับปากเลย ก็พูดเฉยๆว่าหลวงพ่ออยากถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอให้ให้ให้เลยกฐินจะได้มีโอกาสมาช่วยหลวงพ่อหลวงพ่ออืม แล้วก็ ไม่รู้เอออยู่เออไป ก็พูดแล้วยังไงก็ให้สบายใจสุดท้ายจริงๆก็คือพ่อผมมา ไปก่อนวันกฐินวันให้วันกฐินผมก็เลยไม่ได้มาช่วยนะ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมทำให้เราเห็นสัจธรรมที่แท้จริงที่เกิดจากตัวเราอย่างหนึ่งก็คือเวลาใกล้ตาย ไม่หนีไปจากอย่างนี้เท่าไหร่นะ ไม่หนีจากที่เราเจอ อย่างนี้เท่าไหร่เผลอๆมันจะหนักกว่าเพราะว่าคนที่ไม่ปฏิบัติผมเห็นเตียงข้างๆพ่อผมเขาร้องโอ๊ยตลอดยิ่งร้องพยาบาลยิ่งเกลียดนะ ใช่ไหมแล้วคนญาติข้างๆโอ๊ยตรงนี้ก็โอ๊ย ทุกวันนี้ อยู่เป็นอาทิตย์นะหมอยังตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไรแต่เขาเจ็บจับอะไรก็เจ็บจับอะไรก็เจ็บผมบอกถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คงยังเป็น เวรกรรมที่ตามทันเราคิดกัน ทางพุทธศาสนานะก็คงยังมีเวรมีกรรมที่หมอก็ตรวจไม่เจอ จะรักษาอะไรก็รักษาไม่ได้ แถมสุดท้ายที่สำคัญคือเขาไม่เคยปฏิบัติมาเพราะฉะนั้นเขาจะกำหนดเหมือนกับที่พ่อผมกำหนดไม่ได้ นะพอพ่อผมพอบอกกำหนดปุ๊บนิ่งเงียบ แล้วพอพูดใกล้ๆหูปุ๊บแกก็พยักหน้า บอกเนี่ยหลวงพ่อ บอกมาให้ทำใจดีๆ ตอนนี้ก็ขอเมตตาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกให้ นึกถึงดีๆไว้พอบอก ยักหน้านิดๆนะ ก็อันนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังเพราะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆท่านก็คือ มาช่วยกันสร้างวัดป่าเจริญราษฎร์ ช่วยทำให้ที่นี่เป็นที่ที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติแล้วก็ชวนชวน คนที่รู้จัก ถ้ามีลูกน้อง มีลูกพี่ มีญาติก็ชวนชวนกันมา มา รู้จัก ความตาย ก่อนที่มันจะถึงเวลาตายจริงๆ เพื่อที่ตอนนั้นเราคงจะไม่ได้ถูกมัดมือมัดเท้าอยู่บนเตียงแล้วก็รอหายใจประงาบประงาบอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่าน